เห็ดดำทั้งนั้นเลยทุกคน ทุกคน ยักษ์เหมือนดอกไม้เลยทุกคนดูจ้า ฝนก็ตกทุกคน เห็ดก็เยอะ ฉันก็เก็บเร็วๆว่าเขาก็ไม่เป็นเด้อ โอ้ย เริ่มหิวข้าวแล้วเที่ยงแล้วนี่ ทุกคนดู อืมใช่หมดเลย จ้ะใช่หมดเลย